นี่ น้องลายมีน้องแล้ว น้องลายมีน้องแล้วค่ะ ลาย ลาย น้องลายมีน้องแล้วนะคะ นู่น หมีมานี่มาเร็ว หมีมาเลี้ยงน้องเร็ว หมี หมีมานี่มา หมีมาเลี้ยงน้องเร็ว มาเร็ว น้องลายมีน้องแล้ว เราคิดว่าน้องลายเป็นทอม ดูแต่นั้น นี่น้องลายเพิ่งได้น้องเมื่อกี้นี้ นี่ นี่ลูกไอ้เสี่ยว พ่อมันก็คือไอ้บักเสี่ยว นี่ ไอ้หมี รบกันอีกแล้ว หมีมานี่มา หมี หมีมานี่ก่อน มาเร็ว หมีมานี่ก่อนเร็ว น้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะทุกคน ดูแต่นั้น ดูน้องตัวใหญ่แต่เพิ่งคลอดเมื่อกี้นี่ โอ้ย ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้นี่ โอ้ น้องลายเนี่ย คิดว่าน้องลายเป็นทอมนะเนี่ย น้องลายมีน้อง ดูแต่ เหลืออยู่ตัวเดียว น้องลาย หมี หมีมานี่เร็ว หมี หมีมานี่ก่อน หมีมานี่ก่อนเร็ว ทำไมนี่ ฮะ ทำไมนี่ ทำไมล่ะนี่ ฮะ ทำไมนี่ น้องหมีตาบอดข้างหนึ่ง หมีอย่าไล่รถนะ หมีมันชอบไล่รถ บ้านอยู่ติดถนน นี่ คิดถึงลุงลาจัง ลุงลาคงไม่กลับมาแล้ว นี่ทุกคน สวัสดี 1,000 ท่านนะคะ ดูน้องลายเนี่ย น้องลายมีลายตรงข้างหน้าด้วยนะคะทุกคนนี่ หมี ไป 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 ไปก่อนเร็ว นี่ ดีใจจัง ตื่นเต้น <laughs> นู่น น้องลายมาจากตรงโน้นเมื่อกี้ เขาร้อง เขาจะคลอดลูก นี่ สวัสดีค่ะ ใครไม่รู้เข้ามารับชม สวัสดีนะคะ วันนี้พามาดูสมาชิกใหม่ น่ารักจัง ชื่อน้องอะไรดีเนาะ ชื่อน้องอะไรดี นี่ตั้งชื่อให้หน่อย นี่ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ น้องเกิดวันแข็งแรง นี่ลูกน้องลาย แม่เขาก็แข็งแรงนะคะ แม่เขาอยู่เหมือนผู้ชายเลย นี่ลูกคนแรกของเขานะคะเนี่ย ลูกคนแรก นู่นน้องลาย น้องลายอยู่เหมือนผู้ชายเลยนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไลค์ด้วยนะคะ น้ำมองไม่เห็นเลย สะท้อนแสงจัง น้อง เขาให้จับได้ไหมอะ ลูกแม่งหล่นแล้ว ขอโทษ ขอโทษ หมี หมีอย่าเข้ามาใกล้น้อง ไปเร็ว ไปเร็ว หมี หมี หมีไม่ได้นะ ปกติเขาทะเลาะกันเนี่ย มีไอ้อีกสองตัว ชอบทะเลาะกันกับน้องลาย เฮ้ย น้อง เฮ้ย นั่นอะไรติดอยู่ไม่รู้ ทุกคน อะไรติดอยู่ไม่รู้ น้องตัวผู้นั่นไง เห็นเจียวแล้ว <laughs> น่ารักจัง <laughs> น่ารักจัง น่ารักจัง น่าจะเกือบ 30 กว่าปีแล้วที่ไม่เคยเห็นวัวคลอดลูกเลย แต่ก่อนพ่อเลี้ยงเคยเห็นน้องคลอดลูก ตอนเราเด็กๆ พ่อเลี้ยงบักเสี่ยวมีวัวตัวผู้ตัวใหญ่ เคยเห็นวัวคลอดอยู่ตัวหนึ่ง เอาเสื่อไปปู ไปดูน้องคลอดตอนที่ดึกๆ มันมีวัวดาด้าอยู่ตัวหนึ่ง แต่ก่อนวัวพ่อชื่อน้องคาน เขาสวยมากเลย เขาเหมือนเขาควายเลย ตัวสีดำ เราก็ไปรอลุ้นน้องคลอดลูกตอนนั้น ดาด้ายังวัยรุ่นอยู่ตอนนั้น แต่นี่ เอา นุกใครมาล่ะนุก ไอ้ ไลฟ์สดอยู่ ใครอัน อ๋อ หนูหัวเท่าออย ไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์สดอยู่ <laughs> เฮ้ย คุณนายตัวใหญ่อย่างแรงเลย โอ้ ตายแล้ว เนี่ยแต่นั้น โอ้ เนี่ยแต่นั้น ตัวเท่านัดเลยอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวดาด้าเช็ดหน้ากล้องหน่อยนะคะทุกคน เขาต้องให้กินไม้ค้อยเหรอ
ไอ้ดอก ไอ้ดอกมันลุกด้วย
อ๋อ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ สวัสดีคุณ คุณอะไรนะ
เนี่ย ตัวเก้าเนาะครับ ได้ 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 ตัวเตอร์ ได้ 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 เดินนั้น สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ของเรา ชื่อน้องอะไรดีคะ มีใครเข้ามารับชมบ้างตอนนี้ พิมพ์ทักทายดาด้ามาได้นะคะ พิมพ์ทักทายกันมาได้ค่ะ
โคเติบ โคเติบ อ้าว พอไม่พอ
นี่ คุณนายตัวเท่ายังเร่งด้วยอ่ะ
เคยพอไหม
อ๋อ
เติบอยู่เลยนี่
น้องยังไม่มีพ่อนะคะทุกคน แล้วทีนี้เวลาแจ้งสูติบัตรใครเป็นพ่อนี่ทีนี้ น้องสาวบอกว่าหาพ่อไม่ได้เลย อ้าย มี มีเหรอ ใจเธอปันพือนี่มีฮะ เออ นั่น นั่น ไอ้มีชอบน้อง ไอ้มีชอบน้อง
มันต่อกับหมออยู่
แล้ว พระมีหลบ พระมีน้ำหลบไอ้ไล่เล่นนั้น เล่น เล่นอยู่น่ารักก็น่าเล่นอ่ะ อาย อายเล่นอยู่ อาย เร็ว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  เออ ถ่ายรูปได้ไหม เอาถ่ายรูปไม่ได้ เขาถ่ายตรงไหนนี่ ถ่ายรูป อยู่น่ารักจัง เออ ดูแต่นู่น น่ารักจัง ดาด้าพามาดูน้องใหม่นะคะทุกคนนะ เผื่อใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ คุณอะไรเนาะ มองไม่ชัด คุณสวังเหรอคะ
นี่อย่าไปยกน้อง
พอดีเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ ถ้าดาด้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ พิมพ์ทักทายกันมาได้นะคะ
โอ้ เลยหลังเลยค่อยตื้อไป
นั่นเลยแหละ ตอนตัวเท่านัดเลยคุณน้อยเลยแต่
ค่อยตื้อไป
โอ้
ตัวไหนจบมันวะ
พอคลอดมาปุ๊บน้ำหนักเกือบ 40 โลเลยนะ ดูด่ะ
ตัวไหนจบมัน
ก็แม่เขาใหญ่อะ ดูแม่เขาแต่นั้น
นี่อย่าไป
ไอ้ลายมันไม่ใช่อย่างเขานี่คุณนายเลย เห็นว่ามันเป็นทอมวะเลย เนี่ยมันตา เนี่ยมันเลยมัน
นี่ มึงอย่าไปยอก
คุณนายนี่ คุณนายนี่หลุดเองเหรอ
มันหลุดเอง
เอ็นดู เอ็นดูลายจัง อ้าย ลายเจ็บไหม เอ็นดูลายจัง นี่ว่ามีกินนมนะคุณนายเลย <laughs> น้องกินนมทุกคนดูแต่นั้น นั่น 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 ดูเร็ว น้องกินนมแน่น ดาด้าทำปลาอยู่เมื่อกี้น้องชายเพิ่งมาจากริมทะเลเมื่อกี้ น้องชายเอาปลามาเมื่อกี้ ลุงมาทำปลาให้แล้ว เพราะว่าตอนแรกเขายังไม่เสียชีวิต เมื่อกี้ลุงทำปลาค้างอยู่ น้องบอกว่า ไปแลสมาชิกไหม วิ่งมา วิ่งมา เพราะน้องไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง ตอนแรกน้องลายเขาอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ที่นอนเขาอยู่ตรงนี้ สู้ๆ นะครับ ขอบคุณนะคะ คุณอะไรไม่รู้ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณคุณทิชาอะไรนะ แสงสะท้อนมากเลย อันนี้เขาจะปิดอะไรเราไหมอ่ะ เพราะว่าเราถ่ายที่มันมีเลือดนะ เออ เขาเหรอ เพราะว่ามัน YouTube เขาเซนซิทีฟไง เราก็ไม่รู้ว่าเขา เอ้ย เอ้ย ใครเข้ามาแล้วช่วยตั้งชื่อให้หน่อยจ้ะ <laughs> ดาด้าตื่นเต้นหน่อยนะคะทุกคน <laughs> แม้ว่านี่หัวเกิดนานนัดแล้ว <laughs> เอ้ย ชื่อน้องอะไรดีอ่ะนี่ ตั้งชื่อให้หน่อย แต่น้องอะไรดีอ่ะ น้องชมพูฟรุตตี้เหรอ อ๋อ น้องเป็นผู้ชาย ชื่ออะไรดีอ่ะนี่ น้องเป็นผู้ชายครับ ผมเป็นลูกบ่าวนี่ ลูกบ่าวชื่ออะไรดีอ่ะ ลูกบ่าวนี่ เฮ้ย ได้ลูกบ่าวแล้วทุกคนเนอะ ได้แต่ อ๋อ น้องกินนมแล้ว คุณนายนู้น ดูดนมเป็นแล้วนู้น โอ้ เลยแต่นะ เกิดมาถึงกินนมเลย ไอ้หมี หันเลย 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 นี่ไอ้สองตัวนู้นไม่มา ไอ้ปุกไอ้ปุยไม่มา นี่ถ้าไอ้สองตัวนู้นมาด้วย ไม่พัก ไม่พักใส่ มันเอิด มันเอิดหัวนี่ อ๋อ อันนั้นเลยคุณนายค่อยเหรอ อ๋อ แล้วตัวเท่าแต่นะ เท่านัดเลย ทุกคน ดาด้าไลฟ์นานไม่ได้นะ เดี๋ยวน้องไป เดี๋ยวต้องเดินแล้ว เพราะว่าไกล นู่น ลาย ลายสู้ๆ นะลายนะ เอ๊ะ ลายนะ หนูมันกินน้ำไหมนี่คุณนาย กินน้ำแล้วมะ เมื่อกี้น้องเขยบอกว่า น้องกำลังเจ็บท้องจะคลอด ดาด้าไปส่งแม่กับพ่อที่วัด พอกลับมาก็มาทำปลาเลย อีกคนนึงไปวัด อีกคนนึงไปตกปลา อีกคนนึงมาสวน น่ารักจัง ชื่อน้องขาว อ๋อ ชื่อน้องขาวครับ อ๋อ น้องขาว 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 โอเค น้องขาว เกิดวันอาทิตย์ น้องเกิดวันอาทิตย์ค่ะ นี่กี่โมงแล้วตอนนี้ วันอาทิตย์สีแดง น้องเกิดวันอาทิตย์ วันนี้วันแข็งแรงนะ ไอ้แข็งแรง แข็งแรงนะน้องขาวนะ ไอ้บ่าวขาว ดู ดู บ่าวขาว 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 มาตัวหนึ่งแล้ว มาตัวหนึ่งแล้ว ไอ้หมาตามมาตัวหนึ่งแล้ว ดูทุกคนดู นู่นกล้วยแต่นู่น นู่นกล้วยทั้งนั้นเลย นู่นกล้วยพ่อ ฝั่งข้างหลังนู้น ข้างหลังที่ฝั่งนู้น วันก่อนที่ดาด้าพาไปดู กล้วยล้มหมดแล้ว เพราะว่าลมแรงค่ะทุกคน นั่นเครือนั่น เครือนั้นได้ 10 กว่าหวี โอเคนะคะทุกคน มี ไป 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 มีไป มีไปได้เหรอไป โอเคนะคะ มาลุ้นสมาชิกใหม่พร้อมๆ กัน ขอบคุณทุกคนมาก โชคดีทุกท่านนะคะ ดาด้าก็มาไลฟ์แค่นี้แหละ เอาน้องกินนมแล้วเหรอนุ น้องข้าว ชื่อน้องข้าวจริงเหรอนี่ น้องข้าว น้องข้าว <laughs> เฮ้ย ไล่ตา ไล่อยู่ไหน ดูอย่างแรงเลย น้องไล่ไหน ดูนี่ นี่น้องกินนมค่ะ น้องกินนม นี่ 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 สิ่งมหัศจรรย์ ธรรมชาติที่มหัศจรรย์นะ พอออกมาจากท้องแม่ปุ๊บ เดินได้เลยทุกคนดูตะ ลายอย่ามาทอฉันนะ เอ้ย เฮ้ย ทอกับไปเลยอะ ลายเขาหาไม่ ฮะ <laughs> โอเคค่ะ ดาด้าปิดไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนนะ น้องขับกลับไปบ้านน้องชาย ไปหาน้ำที่บ้านน้องชาย ไหนปุ่มปิดอยู่ไหนนี่ทีนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ